สบายดี สวัสดีค่ะ บี พี เอฟ ซี ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าทางต่างประเทศด้วยค่ะที่เขามาติดตามรับชมรับฟังนะคะ ทุกคนคะและแล้วเมื่อคืนนี้นะคะเราก็ได้รับชมรับ เบิ่งกันไปแล้วนะคะ ทุกคนในการที่ไทยชนะโคลัมเบียนะคะ ทุกคนนะคะสามต่อหนึ่งเซตนะคะ ทุกคนก็คือสรุปง่ายๆก็คือ ทั้งหมดไทยของเราชนะไปสี่เซตแพ้สามเซตนั่นเองนะทุกคนก็เลยเฮ็ดให้เฮาบ่ได้ เข้านะคะ เฮ็ดให้เฮาบ่ได้เข้านะคะ ทุกคนสรุปแล้วแพ้สามชนะสี่ตกรอบตามระเบียบ รอลุ้นคะแนนรวมในทวีปนะคะ ว่าจะเก็บคะแนนได้ดีหรือเปล่านะคะ เอเชียเกมที่หางโจวต่อไป แข่งกับจีนนะคะ ทุกคนแล้วก็ญี่ปุ่นเกาหลีอีกนะคะ ทุกคนทางจีนนะคะ ทุกคนเตรียมล้างขี้หูขี้ตานะคะ ทุกคนเพื่อที่จะมาแข่งกับสาวไทยของเรานั่นเองนะคะ ทุกคนเนาะอันนี้ก็คือเป็น ตามที่เฮาเว้ากันนะทุกคนแต่อย่าลืมนะคะว่าไทยยังอ่าไทยที่จะไปแข่งกับจีนนี่เนาะอย่าลืมนะคะว่าจีนอ่ะเออยังมีใจแผ่วๆอยู่นะทุกคนแผ่วๆยังไงอ่ะก็แผ่วๆที่เราชนะเพิ่งจะชนะไปไงในเดือนที่แล้วในการที่เราชนะแข่งที่โคราชใช่ไหมทุกคนคือตอนนั้นคือแบบโอ้โหลุ้นระทึกเลย <laughs> ลุ้นระทึกนะคะ ทุกคนบอกเลยว่าระทึกมากแล้วอันนี้เราก็คือต้องอืมก็ต้อง เข้าไปก็ต้องไปแข่งอีกรอบนะแต่บอกเลยนะคะ ทุกคนว่า ครั้งนี้สาวไทยของเรามาแรงแซงทางโค้งมากนะอันนี้จริงๆเลยคือลุ้นมากลุ้นมากแต่สิ่งที่ คือเขามีหัวใจที่แข็งแกร่งและก็เชื่อมั่นมากคือโค้ชก็โค้ชด่วนท่านก็พูดไว้นะคะว่า เราทำได้อยู่แล้วแต่เราอย่า ประมาทคือเราต้อง มั่นใจคือความมั่นใจอะทุกคนแล้วคำว่ามั่นใจอะมันทำให้สาวไทยของเราทำได้โดยการที่ชนะในครั้งนี้ในคืนนี้นะคะทุกคนก็เป็นที่แบบ โอ้โหตื่นตระหนกมากนะสำหรับแพรวานี่แพรวาดูแล้วหัวใจจะวายทั้งที่นะ ฟังไม่รู้เรื่อง <laughs> คือบางครั้งอ่ะมันก็จะดูในอ่ะในช่องทางอ่ะเนาะบางครั้งก็จะเป็นต่างประเทศที่เขาเนี่ย เพราะว่าเราก็ดูในโทรศัพท์อะนะทุกคน ก็ฟังไม่รู้เรื่องแต่เราดูนับที่คะแนนและเราดูที่การเสิร์ฟการตบการอะไรของเขาคือมันทำให้เราลุ้นมากแต่ถ้าฟังรู้เรื่องนะเจอกรรมการอ่ะ อ่ะพากย์เสียงให้เราฟังเนี่ยคือแบบพูดในตามที่เห็นเนี่ยยิ่งตื่นเต้นมากอันนี้คือจริงๆอันนี้คือสารภาพจากใจจริงนะคะทุกคนอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เราจะต้องแข่งต่อไปนะคะและหลายๆคอมเมนต์หลายๆความคิดเห็นนะคะทุกคนว่าอ่ะ ต่อไปไทยจะไปแข่งกับจีนอ่าทางจีนเขารู้สึกยังไงบ้างนะคุณทางจีนก็คือนะ คนที่เป็นชาวที่แบบเออแฟนวอลเลย์บอลชาวจีนก็เตรียมนะทุกคนเตรียมรับมือนะส่วนชาวไทยของเราก็เตรียมเชียร์เตรียมเตรียมให้กำลังใจกันอย่างกระหน่ำนะคะทุกคนเนาะเราก็เออ แต่จริงๆแล้วนะจะแพ้หรือชนะเราก็ให้กำลังใจเหมือนเดิมแต่อย่าลืมนะคะทุกคนว่า กำลังใจนี่คือสำคัญมากนะเอาจริงๆเลยนะอันนี้ก็คือสำคัญมากนะคะทุกคนนี่นะคะก็คือเขาบอกว่าอ่าคอมเมนต์นะคะก็บอกว่าด่วนจีนระหน่ำระแวงไทยหนักเน้นเอเชียเกมตัวเลขชี้โอลิมปิกไทยเท่ากับจีนนะคะทุกคนอันนี้คือสิ่งที่เราเห็นเนาะ
โอลิมปิกเตรียมเน้นเอเชียนเกมสวัสดีครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับสำหรับโอลิมปิกครั้งนี้ครับที่ดูเหมือนว่าทุกทีมมีโอกาสที่จะแพ้มีโอกาสที่จะชนะสลับกันไปมาอย่างคาดเดาไม่ได้เลยทีเดียวครับจากผลการแข่งขันเมื่อคืนครับแอดเห็นแล้วนี่งงเลยทีเดียวครับล่าสุดทีมชาติโปแลนด์ครับที่เพิ่งแพ้ไทยมาอยู่ๆก็เอาชนะสหรัฐอเมริกาเฉยซะงั้นครับและสหรัฐอเมริกานะครับเขาก็เอาชนะไทยไปได้ในนัดที่สองนะครับเอาชนะไปสามต่อศูนย์เลยเรียกได้ว่าแปลกดีเหมือนกันครับเพราะว่าเยอรมันที่เคยเอาชนะไทยนะครับก็กลับไปแพ้ให้กับทีมชาติโปแลนด์ที่ตบสาวไทยของเราครับก็เอาชนะมาได้งงไหมครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นครับสำหรับกลุ่ม
นี่นะคะ อืม อืม
C ของเราและสำหรับเยอรมันนะครับล่าสุดก็แพ้อิตาลีไปศูนย์ต่อสามเซตโดนลบไป สามจุดเจ็ดแปด คะแนนและด้วยความบังเอิญครับไทยเราเพิ่งชนะเกาหลีใต้ก็บวกมา สามจุดเจ็ดแปด คะแนนเช่นกันตอนนี้ครับหายใจรดต้นคอแล้วครับห่างไม่ถึงสิบแต้มแล้วสำหรับทีมชาติเยอรมันและทีมชาติไทยเนี่ยครับยังกับบทละครเลยครับโอ้โหไม่น่าเชื่อจริงๆครับและยังไม่หมด
โอ้โห
หมดแค่นั้นครับมาดูทีมชาติจีนครับอดคิดไม่ได้เหมือนกันครับมันบังเอิญกันอีกแล้วครับตอนนี้นัดล่าสุดครับทีมชาติจีนก็แพ้ให้กับทีมชาติโดมินิกันไปหนึ่งต่อสามเซตเรียกได้ว่าช็อกกันทั้งประเทศเลยครับสำหรับแฟนๆชาวจีนแพ้ไปสามนัดติดต่อกันแล้วครับหมดโอกาสในการคว้าตั๋วโดยตรงสำหรับโอลิมปิกครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ถือว่ายังโชคดีมากๆครับยังได้บุญเก่าอยู่ครับสำหรับทีมชาติจีนเพราะว่าพวกเขานะครับยังได้โควต้าเอเชียทีมที่มีอันดับโลกที่ดีที่สุดก็ทำให้พวกเขายังได้ไปโอลิมปิกอยู่ครับซึ่งตอนนี้ครับจีนที่แพ้มาสามนัดรวดอยู่ที่อันดับหกของโลกมีคะแนนอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบเอ็ดจุดสองหนึ่ง คะแนนห่างจากทีมชาติญี่ปุ่นนะครับที่พวกเขาตอนนี้อยู่อันดับแปดของโลกมีอยู่ สามร้อยเจ็ดจุดสามหก คะแนนก็ถือว่าห่างจากจีนเยอะอยู่พอสมควรเลยครับและอย่างที่แอดได้กล่าวไว้ข้างต้นนะครับผลงานของตบสาวจีนกับตบสาวไทยของเราครับดูจะสวนทางไปซะทุกอย่างเลยอย่างกับบทละครครับถ้าลองมองลึกลงไปดูในรายละเอียดนะครับสามนัดแรกจีนเขาก็ชนะรวดสลับกับตบสาวไทยของเราครับที่สามนัดแรกเราก็แพ้มาสามนัดรวดและจุดเปลี่ยนครับก็มาพลิกผลการแข่งขันแบบช็อกโลกพร้อมกันอีกครับไทยเราครับก็พลิกกลับมาเอาชนะโปแลนด์ที่เป็นเจ้าภาพของกลุ่ม C ไปแบบไม่น่าเชื่อสามต่อสองเซตซึ่งก็เป็นวันเดียวกันกับที่จีนนะครับเป็นเจ้าภาพกลุ่ม A เขาครับก็พลิกแพ้ให้กับแคนาดาไปสองต่อสามเซตจนสื่อจีนเองครับเขาก็ยังรายงานเปรียบเทียบกันเลยครับและมาดูกันที่อันดับตารางคะแนนนะครับตอนนี้ครับทีมชาติจีนครับก็มีอันดับเท่ากับไทยเป๊ะๆเลยครับในกลุ่ม A นะครับตอนนี้เป็นทีมชาติเซอร์เบียที่เป็นอันดับหนึ่งครับชนะห้าแพ้หนึ่งมีอยู่สิบห้าคะแนนตามมาด้วยโดมินิกันนะครับอันดับสองชนะห้าแพ้หนึ่งมีอยู่สิบห้าคะแนนเช่นกันครับอันดับสามครับเนเธอร์แลนด์ชนะสี่แพ้สองมีอยู่สิบสองคะแนนอันดับที่สี่ครับแคนาดาครับชนะสี่แพ้สองมีอยู่สิบเอ็ดคะแนนและมาที่อันดับห้าครับจีนครับชนะสามแพ้สามมีอยู่สิบเอ็ดคะแนนและข้ามฝั่งมาดูในกลุ่ม C ของเรากันบ้างครับตอนนี้ครับทีมชาติ
โอ้โห ก็คือนี่นะคะ ทุกคนก็อย่างที่เราเห็นเนาะ ก็คือบอกเลยนะคะว่าดูเดือดมากดูเดือดมากค่ะ
อิตาลีขึ้นเป็นอันดับที่หนึ่งชนะห้าแพ้หนึ่งมีอยู่สิบห้าคะแนนอันดับที่สองครับสหรัฐอเมริกาที่เพิ่งจะแพ้โปแลนด์ไปนะครับชนะห้าแพ้หนึ่งมีอยู่สิบห้าคะแนนอันดับที่สามครับทีมชาติโปแลนด์ครับชนะห้าแพ้หนึ่งเนี่ยครับแพ้หนึ่งแพ้ไทยเรานะครับมีอยู่สิบห้าคะแนนเช่นกันครับและถัดมา
อือหือ
มาครับเป็นเยอรมนีชนะสี่แพ้สองมีอยู่สิบเอ็ดคะแนนอันดับที่ห้าครับไทยของเราครับชนะสามแพ้สามมีอยู่แปดคะแนนเนี่ยครับบังเอิญอีกแล้วครับแข่งไปแข่งมาครับอันดับเดียวกับจีนเลยครับแต่ของกลุ่ม C ครับกลุ่มของเรานี่ดูเหมือนว่าจะได้ลุ้นกันถึงนัดสุดท้ายเลยครับมีอยู่สามทีมครับตอนนี้ที่มีโอกาสลุ้นคว้าตั๋วไปโอลิมปิกครั้งนี้ครับคะแนนเท่
อือหือ ก็คือเป็นสิ่งที่เราแบบคาดไม่ถึงนะคะ ทุกคน เอาจริงๆแหละ
ากันเลยครับและจากการพ่ายแพ้ของจีนทางสื่อ
อ่า มันก็เป็นสิ่งที่อ่า มันก็เป็นแบบว่า คือ
นี่ยังคงเป็นภาพสุดท้าย
คือมันเป็นสิ่งอะไรที่ไม่แน่ไม่นอนใช่ไหมคะทุกคน เราก็ต้องเข้าใจแหละ ยอมรับแหละ เพราะว่ามันเป็น บอลกลมๆนะคะ ทุกคน มันเป็นลูกบอลกลมๆใช่ไหม มันก็ไม่มีอะไรแน่นอน แต่อย่าลืมนะคะว่า ถ้าเรา ไม่ยอมแพ้นะ อย่างเช่นนะ วันนี้ก็ทำให้เราได้เห็นแล้ว อ่า ทำให้ได้เห็นแล้วค่ะ ทุกคนว่าชาวไทยของเรานี่เก่งมาก เก่งสุดยอดนะคะ คือเก่งจริงๆแหละ ไม่ใช่ว่าเก่งธรรมดานะ มา ในชนะครั้งนี้นะคะ ทุกคนเราก็มาฟัง ความคิดเห็นหลายๆคนหลายๆท่านเนาะว่า เป็นยังไง นะคะ ทุกคนค่ะ คอมเมนต์ก็บอกว่า เขาเรียกว่าแพ้ทางนะคะ ทุกคนก็คือเออก็เปิดเที่ยวเมืองจีนก็แพ้ทางตัวเองอะนะคะ แล้วคอมเมนต์ท่านนี้บอกว่าไทยมาแรงแซงทางโค้ง จีนยังไงก็ได้ ญี่ปุ่นก็ได้ จีนยังไงก็ได้ ญี่ปุ่นก็ได้ สุดยอดนักกีฬาไทยของเรานะคะ ทุกคน อันนี้นะคะ และบางคนคอมเมนต์ท่านนี้บอกว่าอ่า ลาวมีสิทธิ์เชียร์วอลเลย์บอลด้วยไหม <laughs> อันนี้ก็คือนี่นะคะ ทุกคนก็เป็นคอมเมนต์นะ คือ จริงๆแล้วนะ <laughs> ทุกคนก็ไม่อยากจะอ่านหรอกแต่มันเผลอไปอ่านแล้วจริงๆว่ามีสิทธิ์เชียร์หรือไม่เชียร์คือกีฬานะคะทุกคนนะคะ ก็จะไปมีคอมเมนต์นะคะทุกคนคอมเมนต์ท่านนี้บอกว่าโอ้ยคนไทยเก่งหลายสู้ๆเด้อคนลาวเป็นกำลังใจให้นะคะพี่น้องเนาะก็เลยมีคนไปตอบคอมเมนต์ว่า ลาวมีสิทธิ์เชียร์วอลเลย์บอลสาวไทยไหมอันนี้คือจริงสิ่งที่อยากจะบอกว่ามีสิทธิ์หรือบ่มีสิทธิ์มันบ่เกี่ยวกันนะคะทุกคนคือ คนเฮานะคะมันรักที่จะเชียร์ชอบในสิ่งที่เราอยากจะเชียร์คือจริงๆนะตั้งแต่ที่แพรวาดูตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะอันนี้ก็คือดูตั้งแต่ปีที่แล้วนะทุกคนก็เราก็ดูตลอดเราก็เว้นระยะห่างแต่บางครั้งอ่ะ สิ่งหนึ่งที่แพรวาจะไม่ค่อยได้นำเสนอคือเวลาที่เราแพ้เราจะไม่ค่อยโฟกัสเพราะเราคิดว่าการที่ทีมไทยแพ้มันไม่ใช่เรื่องสำคัญ นะคะก็เลยจะไม่ได้ทำคอนเทนต์ตลอด แต่เวลาที่สาวไทยชนะเป็นสิ่งที่เราต้อง ส่งเสริมและแสดงความยินดีมากๆคือเราไม่ใช่ว่าไม่ให้กำลังใจเราโพสต์ให้กำลังใจค่ะทุกคนใช่ไหมคะ แต่เราไม่ต้องไปพูดในสิ่งที่หลายๆคนไม่อยากฟังใช่ไหมเออใครจะอยากฟังบ้างอะเราไม่ชนะใช่ไหมเออเราก็ต้องอยากฟังในสิ่งที่เราชนะสิสิ่งที่ดีๆใช่ไหมทุกคนคะอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่อยากจะพูดนะคะ แต่เชื่อเถอะค่ะว่าเราจะต้องไปแข่งในแมตช์ต่อไปก็ยังให้กำลังใจเหมือนเดิมเชื่อว่ามันต้อง ชนะอีกเหมือนเดิมนะอย่างเช่นวันนี้ลุ้นแทบหัวใจจะวายเลยว้าวุ่นกันซะทีเดียวเลยนะคะทุกคนแต่ก็เออชนะไปแล้วนะคะทุกคนเราก็ต้องไปแข่งกันต่อไปถึงจะแพ้ในสามเซตรวดแล้วก็มาชนะทั้งสี่เซตรวดนะคะก็ถือว่าเยี่ยมมากเพราะว่าเราแพ้น้อยกว่าเราชนะเราชนะเยอะกว่านะคะเราก็ไปแข่งกับจีนทางจีนก็คือเตรียมการเรียบร้อยแล้วทุกคนล้างขี้หูขี้ตาไว้รอสาวไทยของเราแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้องนะคะโอเคนะคะคลิปนี้ อี พี นี้เราก็ต้อง ขอจบแค่เพียงเท่านี้นะคะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการรับชมรับฟังคลิปอื่นๆที่แพรวาได้นำเสนอด้วยนะคะสวัสดีค่ะ